ร้านข้าวหมูแดงเจ๊หวาน เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี อยู่ติดตลาดเช้าของตำบลเล็กๆ คนแน่นทุกวัน ทั้งข้าวหมูแดง หมูกรอบ ไข่พะโล้ น้ำราดหวานเค็ม กลิ่นหอมฉุยจนใครเดินผ่านก็ต้องหยุดมอง แม้ร้านจะตั้งอยู่ใกล้ ตึกที่เคยเป็นโรงฆ่าสัตว์เก่า ที่ปิดร้างมานานเกือบ สิบ ปี แต่ลูกค้าก็ยังแน่นอยู่เสมอ เจ๊หวานเป็นคนอัธยาศัยดี ยิ้มเก่ง ผิวขาวจัดเหมือนคนไม่เคยโดนแดด และพูดเสียงหวานทุกคำ แม้จะอยู่ในร้านที่อบอวลด้วยไอน้ำและควันจากหม้อทุกวัน ใบหน้าเธอกลับไม่เคยมีเหงื่อ อาทิตย์นั้นมีข่าวแปลกในตลาด หมูในโรงเลี้ยงหายไปทีละตัว ไม่มีรอยเลือด ไม่มีรอยเท้า เหมือนมันเดินออกไปเอง กล้องวงจรปิดก็จับภาพไม่ได้ แม่ค้าในตลาดเริ่มซุบซิบ แต่ก็ยังซื้อข้าวหมูแดงของเจ๊หวานกันต่อไปอย่างปกติ เพราะหมูของเจ๊อร่อยที่สุด ทั้งนุ่ม ทั้งหอม และมีกลิ่นเฉพาะที่ไม่มีใครทำได้ ก้องเด็กส่งของในตลาด บังเอิญได้ยินเจ๊หวานคุยกับชายแปลกหน้าตอนตีสี่ คืนนี้ตัวใหม่ต้องสะดอ อย่าลืมราดให้ครบ อย่าหยดเกินพื้น เขาแอบมองจากหลังรถส่งของ เห็นเจ๊หวานเปิดประตูเหล็กของโรงฆ่าสัตว์เก่าที่ทุกคนลืมไปแล้ว เข้าไปพร้อมถังเหล็กสีดำที่มีอะไรบางอย่างดิ้นอยู่ด้านใน กลางดึกคืนหนึ่ง ก้องตัดสินใจแอบเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์เก่า เขาถือไฟฉายสั่นๆ ในมือ กลิ่นเหม็นเน่าปะทะหน้าในทันที แต่ไม่ใช่กลิ่นเนื้อหมูธรรมดา มันเหมือนกลิ่นเหงื่อกับเลือดของบางสิ่งที่เคยมีความรู้สึก เขาเห็นพื้นเปียกชุ่มเป็นรอยน้ำราดเหนียวๆ และรอยเท้าหมูที่เดินเรียงกันอย่างเป็นระเบียบไปยังช่องแคบด้านหลัง ตรงนั้นเขาเห็นหมูแดง แต่ไม่ใช่หมูย่างที่ผ่านเตา มันยังเดินได้ ผิวหนังของมันไหม้เกรียม แต่มีน้ำราดหมูแดงเยิ้มออกมาตลอดเวลาจากใต้ผิว มันไม่มีดวงตา แต่มีรอยยิ้มกว้างจากปากถึงใบหู ที่คอของมันมีโซ่ตรวนพระเครื่องล้อมรอบเหมือนเคยถูกสะกดไว้ และมันร้องครางด้วยเสียงที่เหมือนคนมากกว่าสัตว์ อออหวานหวานหวานจัง วันถัดมา ตลาดเงียบผิดปกติ ข่าวลือแพร่ไปว่าเด็กส่งของหายไป กล้องวงจรปิดในตลาดจับไม่ได้ว่าเขาเดินไปทางไหน ไม่มีรอยเลือด ไม่มีรอยเท้า แต่เช้าวันนั้น ข้าวหมูแดงของเจ๊หวานกลับนุ่มและหอมผิดปกติ ลูกค้าทุกคนต่างชมว่า วันนี้อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา เจ๊หวานเพียงยิ้มหวาน รอยยิ้มกว้างขึ้นนิดหน่อย และไม่มีใครเห็นว่าใต้เล็บมือของเธอมีรอยเนื้อแดงฉ่ำแห้งเกรอะอยู่